อ้าวดานี่สมแบ้มาแล้วตัวนี้สมแบ้
หันหันด่างก็ไปทางคุณบ่
มาเร็วมาเร็วซอมบี้อย่าละมาที่นี่
โอ้ยอย่ามาจักเสียเด้อเวลานี้เด้อ
โอ้ยอยู่นี่ฮอน
เออ
อยู่นี่ยุน
เย็นอยุ่งเทิงเย็นเย็น
เย็น เย็นเย็นเย็น
มายังกะเว้นนะเมื่อเนี่ย
อยู่นี่เย็น
สมแบ้ไอ้เดีย
มาเก็บเงินนี่มาเซเว่นมามาเก็บเงินนี่
สิราคาอยู่นี่ดีมากๆ
เออเงินออกหูว่าเงินออกเรามาตะเว้นเลย
โอ้ตอนนี้เห็นแล้ว picture Facebook เอ่อบาอุดอนสปีกมีอีกปันสองร้อยกว่า
เมียเอาเบิดแล้ว
เออไม่เอาเบิดบ่
มาอีกแล้วครับ
อัมลูพี
มาตะเวนเลยหูว่าเงินออก สมแบ้ไอ้ดี
อยากไปไหนก็มา
เออแบ้สมเลยครับ
อย่ามาจักเสียเด้อเวลานี้เด้อ้
โอ ยอย่าหาทำเลย มาแต่บ่ายสามนะครับผม
หกร้อยสิบห้าเชค
อย่าบอกอยู่
เออ
ซอนซอนกันขบันไล่บ่
โอ้ยหลายหลาย
แม่นบ่
เออ
ตัวหลายสามพันกว่า
โอ้ย
อะไร
เก้าร้อยสิบหก
ไหนต่อ เก้าร้อยสิบหก
อยู่นี่ละเก้าร้อยสิบหก
โอ้ยแพงแท้
เก้าร้อยยี่สิบได้ป่ะ
บ่
โอ้มีหกร้อย
ไทยวันยังมีหกร้อยลูกพี่
โอ้โห สมแต่มีซ้ำนี่
มามาอีกสี่ร้อยเช็คอยู่ใส่ลูกพี่บ่ได้
โอ้บ่มี
โอ้บ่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 โอ้ย
บ่มีแล้ว
มามาเออนั่นละสมเบ
จบแล้ว
เออ
สมแบ่
ชุบกะลาบาเออ
ถอนมา
ทอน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 
สองร้อยยี่สิบด้วย
บอทอนบอทอนก็ได้
สองสองร้อยยี่สิบ
บอทอนก็ได้
โอ้บ่ถอน
เก้าร้อยสิบหกลูกพี่
ถอนเลย เก้าร้อยยี่สิบด้วยวะ
เก้าร้อยสิบหกมีอยู่นี่ละนินปันนินปันเช็คแมันบ่
รถ รถนะรถนะ
ลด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 
นั่นนี่เจ็ดสิบสี่เช็คคนแถมขอบคุณครับลูกพี่
โอ้ขอบคุณครับ
เออ
โอ้มันธนาเจ็ดสิบหกบ่ต้องทอนบ่
เออ
โอ้สมแบกเนี่ย
ได้อยู่บ่
เอ็นมาละสูตร
เออ
พอๆกันนั่นวะอันนั้น
เสาเจ็ด
สมแบะมาแล้วครับพี่น้อง
ทดลองกันได้แซ่บบ่
นี่ เบานี่บันบันเอาลูกพี่
สมแบะมาแล้วพี่น้อง
โอ้ยบันเอาดีไร
สมแบะ
สิบเช็ค
สาม
สมแบะสมแบะแบะสม
สามมันมา
สามอันเท่าไหร่
สามมันสามสิบ
อันเดียวเอาสิบเช็คสามอันเท่าไหร่
จะใส่สบายเหรอวะ
สามสิบอะเนาะ
อืมเออนั่นละสามสิบเช็ค
บ่ลดบ่สามอันไหมสามอันบ่ลดบ่
แม่นแล้ว บอลบอลอยู่ใส่นี่น้ำปลาที่ปลาโลสกันไหน
โอ้ยโมโหเลย
โอ้ยสีเอาสีชมพูให้พร้อม
สี่สิบห้า จบบัญชี
อยู่ใส่
สีดำบ่มีวะ
คุณเมาบ่นี่อันสี่สิบห้านี่เอาละสามสิบนี่เอาละสามห้าลูกพี่
เออห้าสิบห้า
เออนั่นละ
ห้าสิบห้าสิบ
เซ็นเซ็นเซ็นไว้ก่อน
อยู่นี่ละส้นอันสาวบ่เอาบ่
เวฟเฟร
ส้นอันสาว
โอ
ประมาณเช้าโอ้นี่
้ย
เออ
ใหญ่เนาะอันนี้ก็โดนเนาะ
จักบาทนี่
ทดลองกับตำส้ม
ไม่เป็นปัญหา
บ่มีปัญหาเบิดปีนานี่สมแบ้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอาละเจ็ดสิบห้า
เออ
ตอนไหนเครื่อง
เสื้อไอ้กางเกงเจ็ดสิบห้าเช็ค
อันนี้เท่าไหร่นี่ นี่
เออ
ชุดหนึงนี่
แปดร้อยห้าสิบאבל למהเปิดผู้ใดเปิด
บ่รู้บ่รู้
โอ้ยบ่รู้แล้ว
มันเปิดก็เจอแล้วนี่
แม่นบ่
เออ เออ เปิดแล้วแม่
อืม เปิดแล้วแถมเลย
ห้าสิบห้าแล้ว
เออเปิดแล้วแม่โอ้ยโท้ษ
โอ ปัญหาอะไรผู้ใดเปิดสมแบ
โอ้ มาแล้วรถพยาดานี่ครับผม
ปันสี่ร้อยสิบแปด
ของ แห่งของสดมีเบิดแล้วครับ อาหารไทยเขาวนี่ก็เป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวครับผมสอบละหนึ่งพันห้าร้อยบาทไทยครับผม
เอา ว่ามันข่อย
ข้าวเจ้าปะมันข้าวข่อย
เข้าเข้าข่อย
ก็มีพวกมาม่าครับผม มาม่าแพ็คก็มีมาม่ากล่องก็มียังครึ่งครับครึ่งๆก็มี มาม่าก็มันจากบาทบุนี่ <laughs> มีทุกรสชาติเลยครับพี่น้อง ขนมปี๊บก็มีครับ หายังเอาเนี่ย
หาเบิ่ง
โอ้พญายต้อมสูป่าตัวนี้
หาเบิ่งแนวกินแล้วครับ
ป่าสู หาเบิ่งแนวกิน
นี่เหรอนี่
โอ้ได้อาหารหลายเนาะโอ้ใส่กรอกครับผม
เน้น
ไม้แตก
เครื่องดื่มโอ้ยังวะ
จัดจัดพญายจัดทั้งเทิงก็มีพวกหมอแหกแต่กระโปงครับผมหมอหนึ่งหวดแล้วก็นี่อย่างนี้กล้องเขาโคกสากก็มีครับทั้งเทิงพี่น้อง <laughs> กะมีประมาณนี้นะครับพี่น้องพวกอาหารอาหารแห้งอาหารสด พวกน้ำปลาร้าก็มีหลายอย่าง หลายรสชาติเลยครับผมให้เลือกเอาวันนี้เอแล้วก็ซูปลาอยู่นี่
โอ
โอ้เงินเจ๊
้ย
อหย่างวะเจ๊
สู่ป่ากระโดด
นี่ครับ พวกน้ำปลาซอสฟ้าเขียว ซอสหอย ซอสดำน้ำให้ลูกบอยไว้ได้กินแกฮอนเนาะพี่
ก่อนซื่นลื่นลม
หวานชื่นรื่นลม
แม่นบ่
อันนี้ของแซ่บครับพี่น้องนี่แซ่บเลยก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปนะครับซองละซองละสิบเชคครับถือว่าพ่อกินก็ผมว่า เป็นเงินไทยประมาณซองละเก้าสิบบาท ก็ถือว่าโอเคเลย เติมแต่เนื้อสัตว์เข้าไปนี่เรียบร้อยเลยไม้แตกเลยผมว่าแสบแห้งเราเราก็จัดเอาไปสิบห่อเลยมันแสบแห้งครับผมว่าละ <laughs> วันนาเอเรากับซูป้าอยู่แล้ว ได้ยังครับผม
ได้น้ำยานางครับ
โอ้น้ำยานางไปใส่แกงหน่อไม้แซ่บๆไปเนาะ
มันหายาก ครับผม
แกงหน่อไม้แซ่บๆกินผู้เดียวเลยไม้แตก
แกงหน่อไม้เอาไปฝากป้า.